มาดูแผนการเทรดของพี่สมิงนะครับในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มีนาเนาะในส่วนของวันนี้นะครับอ่าพี่สมิงยัง follow แผนเดิมอยู่นะครับคือ ใช้ sell stop นะครับถามว่าทำไมใช้ sell stop เพราะว่าเทรนด์ตอนนี้นะครับมันเป็น เทรนด์ high risk เนาะเพราะว่าถ้าเป็นเทรนด์ประเภทนี้นะครับอ่า เวลาเขาเสียหนึ่งเสียโครงสร้างราคานะครับเขาจะเสียทั้งแผงเลยนะครับฉะนั้นพี่สมิงก็เลยเน้นเล่น sell stop นะครับมากกว่า sell limit เนาะแล้วถามว่าถ้าจะ sell limit ตรงไหนนะครับตรงนี้กรอบมันเป็นกรอบของ day นะครับครบระยะกรอบ day ไปแล้วนะครับอ่าเรามามองหากรอบถัดไปที่เราตีไว้นะครับก็จะมีกรอบนี้นะครับอ่ากรอบนี้ซึ่งราคากรอบนี้นะครับจะอยู่ประมาณ สองศูนย์ศูนย์สอง จุดหกห้า นะครับฉะนั้นกรอบนี้นะครับอ่าพี่สมิงจะ เสี่ยงตั้ง อ่า sell limit ไว้นะครับเพราะว่า ใน ซี เอ็ม อี Group นะครับอ่าเขาจะบอกว่าราคาจะมีการเคลื่อนไหวรุนแรง ที่ราคาประมาณ สองพัน นะครับฉะนั้น พี่สมิงเลยคิดว่าอ่าตั้ง sell limit ตรงนี้ไว้นะครับอ่า เป็นการตั้งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ เอส แอล จะอยู่ประมาณ สองศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ เอส แอล อยู่ประมาณนั้น ตั้ง เอส แอล ให้ด้วยนะเพราะว่าหน้า เล่นหน้า sell ส่วนเทรนเนาะมันค่อนข้างเสี่ยงนะครับอ่า มันค่อนข้างเสี่ยงฉะนั้นเราจะต้องตั้ง เอส แอล ไว้เผื่อด้วยนะครับอ่าทีนี้นะครับอ่าพี่สมิงก็จะตั้งตรงนี้ไว้สักสองไม้นะครับอ่า มองว่าโซนนี้สักสองไม้นะครับกำลังดีเนาะไม่ไม่ตั้งเยอะเพราะว่า อ่าเป็นไม้ที่ค่อนข้างเสี่ยงแล้วก็หลอดค่อนข้างหนักเนาะ อ่า นี้พี่ก็สมิงก็ตั้งงี้นะครับมาดู time frame เล็กๆบ้างว่าเอ้ย เราจะเล่นตรงไหนได้บ้างนะครับ time frame เล็กๆตรงนี้นะครับอ่า time frame เอช โฟร์ บอกว่าตรงนี้เขาเริ่มมีการอ่า คิว สิบ ละ คิว สิบ แสดงว่าเขาไปได้อีกนิดนึงแล้วเขาก็จะจบเทรนละนะครับอ่า เริ่มมีอาการ คิว สิบ Q body นะครับอ่าเริ่มมีการเสียโครงสร้าง นะครับเมื่อมีการเสียโครงสร้างตรงนี้นะครับอ่า เขาก็จะ ถ้าเขาเสียโครงสร้างนะครับอ่า เริ่มเสียโครงสร้างแสดงว่าเป็นสัญลักษณ์ของ wave ห้านะครับอ่าเข้าสู่ wave ห้าปุ๊บทีเนี้ยเมื่อเขาเข้าสู่ wave ห้า นะครับ wave ห้าใน wave ย่อยของเขาน่ะ เมื่อเขาจบ wave ห้าเขาก็จะย่อลึกนะครับฉะนั้นตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้พี่สมิงมองว่ายังเล่น sell stop ที่ปลายไส้นะครับอ่าตรงนี้ พี่สมิงจะเล่น sell stop ตรงนี้ที่ปลายไส้นะครับอ่าเมื่อเขามีอาการ Q แล้วนะครับเราจะไม่เล่นที่ body นะครับเราจะเล่นที่ปลายไส้เลยนะครับอ่าถ้าเราเล่นที่ body นะครับเราจะมีโอกาสเสี่ยงที่เราจะโดนเกี่ยวออเดอร์แล้วไปต่อนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงในการอ่านโครงสร้างราคานิดนึงว่าเอ้ยถ้าเรายังไม่รู้โครงสร้างราคาแล้วเราไปอ่า follow นะครับอ่าไปเล่นเล่นตามที่แบบตั้งผิดนะครับเขาก็จะลงมาเกี่ยวแล้วเขาก็จะไปต่อนะครับอันนี้คือความเสี่ยงใน ในการอ่านเมื่อเราเจอแบบเอ้ยท้ายท้ายเทรนแล้วใกล้จบเทรนแล้วนะครับอ่าเราจะเจอความเสี่ยงจุดนี้อยู่นะครับ ฉะนั้นก็ ต้อง ต้องมาเปลี่ยนนะครับ ต้องมาเปลี่ยนว่าเอ้ยตรงไหนใช้ body ตรงไหนใช้ไส้ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องต้องมาเปลี่ยน ถามว่าทั้งเทรนนี้อ่า ที พี ตรงไหนนะครับอ่า ที พี พี่สมิงมองว่าชุดนี้นะครับ ถ้าเขาลงมาเกี่ยว ทั้งแผงเนี่ยพี่สมิงอยากถือยาวนะครับ อยากถือยาวแต่ก็ถ้าตรงไหนเสียโครงสร้างราคาก็จะแบ่งเก็บก่อนนะครับ แบ่งเก็บก่อนบางชุดได้เนาะ อันนี้ก็เป็นแผนการเทรดของพี่สมิงในวันนี้นะครับ ส่วน เอช วัน ตรงนี้นะครับ เอช วัน ก็ เป็นการสะบัดบอกว่าฉันใกล้จะจบเทรนแล้วเหมือนกันนะครับสะบัดขึ้นสะบัดลงนะครับ เริ่มมีการเสียโครงสร้างราคานะครับ เสียโครงสร้างในแท่งแล้วก็เสียโครงสร้างในเทรนด้วยนะครับ ฉะนั้นเมื่อมีการเสียโครงสร้างราคาแบบนี้นะครับ ถามว่า buy ได้ไหม buy ได้นะครับ แต่แต่ได้ไม่ไกลนะครับ buy ได้แต่ได้ไม่ไกล buy ได้ระยะสั้นๆนะครับ แล้วก็แต่ถามว่าการเล่นที่ปลอดภัยช่วงนี้นะครับ เน้นเล่น sell stop ดีกว่านะครับเล่น sell stop หรือ buy stop นะครับอ่า buy stop ถ้าช่วงข่าวก็ตั้ง ห้า นาทีนะครับ buy stop sell stop แล้วก็ปล่อยนะครับอ่าแต่ถ้าใครอ่าโดน slippage เยอะๆนะครับโดน slippage เยอะๆก็อาจจะเปลี่ยนที่เล่นนะครับ บางที่เขาไม่มี slippage เนาะบางที่เขาไม่ค่อยมีอย่างเงี้ย เราก็อาจจะเปลี่ยนที่เล่นนะครับอ่าเพราะว่าบางที่ก็อาจจะโดน slippage เยอะๆช่วงข่าวมากดออเดอร์ไม่ได้บ้างอะไรบ้างนะครับ ปัญหา มันจะค่อนข้างเยอะนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนที่ถ้าเจอปัญหาลักษณะนี้เนาะ ก็วันนี้นะครับอ่าวันนี้พี่สมิงก็มองว่า อ่ายัง follow แผนเดิมนะครับอ่า sell stop ก็จะมี sell limit เพิ่มขึ้นมา สอง ไม้ นะครับแต่ sell limit ตั้ง เอส แอล ทุกครั้งนะครับ หรือถ้าใคร เอ็ม เอ็ม ไว้อยู่ได้สักประมาณ สอง สองศูนย์หกห้า นะครับประมาณนี้นะครับอ่าประมาณ สองศูนย์หกห้า หรือ สองพันสามร้อย เนี่ย ถ้าใครบอกว่าเอ้ยฉัน เอ็ม เอ็ม ได้หมื่นจุดนะครับอ่าก็สามารถอ่าไม่ต้องมี เอส แอล ก็ได้นะครับอ่าแต่พี่สมิงมองว่าจุดเนี้ยมัน มันลุ้นมันลุ้นถือได้นะมันลุ้นถือได้แล้วก็อาจจะแตะแล้วลงเลยนะครับอ่าจุดนี้เป็นจุดที่มีนัยสำคัญพอสมควรนะครับอ่าฉะนั้น ถามว่า อืมถ้าจะ ทำไมพี่สมิงถึงมองจุดนี้มีนัยสำคัญอ่ะเดี๋ยวให้ดูอะไร นะครับอ่าพี่สมิงมองจุดนี้มีนัยสำคัญเพราะว่า อ่า อ่านี่ อ่าทำไมพี่สมิงถึงมองจุดนี้มีนัยสำคัญนะครับอ่า พี่สมิงมองตรงนี้นะครับ พี่สมิงมองตรงนี้ครับ อ่า รอสักครู่นะครับรอสักครู่ อ่าพี่สมิงมองตรงนี้นะครับพี่สมิงมองตรงนี้ มาแล้วนะครับ นี่นะครับมาดูที่ราคา สองพันสองร้อย นะครับอ่า สังเกตว่าตรงนี้นะครับตรงนี้ สองพันสองร้อย เนี่ยนะครับอ่า มีออเดอร์ขายค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะแสดงว่า ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้เมื่อมีการเทขายนะครับอ่าเมื่อมีราคามาแตะที่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันสองร้อย กราฟจะมีการกระชากลง นะครับฉะนั้นพี่สมิงก็เลยให้นัยยะสำคัญที่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันสองร้อย นะครับอันนี้ก็คือ เหตุผลว่าเอ้ยทำไมพี่สมิงให้นัยยะสำคัญตรงนี้เนาะก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ